Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เวนเกอร์มั่นใจอองรีจะกลับมาผงาดในยุโรปได้แน่นอน อาร์แซน เวนเกอร์ อดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของอาร์เซนอล เชื่อมั่นว่าเธียรี่ อองรี ศิษย์เก่า และเฮดโค้ชของมอนทรีออลอิมแพคจะได้กลับมายังเวทีฟุตบอลยุโรปได้ในอนาคต อองรีเคยคุมทีม AS โมนาโก ยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงมาแล้ว แต่ก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก จนสุดท้ายต้องออกไปพักใจที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นโมนาโกก็อยู่ในช่วงกลางซีซั่นที่ยากลำบาก และเธียรี่เองก็ยังไม่มีแม้แต่ประสบการณ์ที่จะจัดการกับสถานการณ์แบบนั้น เวนเกอร์กล่าวผ่าน RMC ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เขาเลือกไปเมเจอร์ลีกเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจและให้เวลากับตัวเอง ตอนเป็นนักเตะคุณมีหน้าที่แค่รับผิดชอบกับผลงานของตัวเองเท่านั้น แต่สำหรับโค้ชมันคือเรื่องแตกต่างออกไป โค้ชจำต้องให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียด และมันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืน แต่เธียรี่เองก็เป็นคนฉลาด เขาชื่นชอบกับเรื่องนี้ และผมเองก็เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีแน่นอน Official โอซิลถูกหั่นออกจากรายชื่อ 25 นักเตะอาร์เซนอลลุยพรีเมียร์ลีก 2020-2021 เดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่าเมซุตโอซิลลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว หลังจากเขาถูกหันชื่อออกจากรายชื่อนักเตะที่จะลงทะเบียนกับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ จอมทัพดาวดังวัย 32 ปี เหลือสัญญากับทีมเป็นปีสุดท้าย และเขาไม่มีชื่อทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก และจากการที่อาร์เซนอลไม่สามารถโละนักเตะส่วนเกินออกไปจากทีมได้ตามเป้าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้โซคราติส ปาปาสโทปูลอสเป็นอีกคนที่ถูกหันชื่อออกจากทีม โอซิลเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรอาร์เซนอล 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลยนับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม แม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจจากสโมสรในซาอุและกาตาร์แต่โอซิลไม่ต้องการที่จะย้ายออกจากลอนดอน และด้วยเหตุผลเกี่ยวกับครอบครัว แพแมเตซักเกอร์ อดีตเพื่อนร่วมทีม และปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมอะคาเดมี่ของอาร์เซนอล ได้ออกมาเปิดเผยว่าสมาธิของโอซิลได้เปลี่ยนไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เขากล่าวว่ามีหลายอย่างเปลี่ยนไปจากเดิม เขาแต่งงาน มีครอบครัว บางทีสมาธิและความมุ่งมั่นของเขาเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตาม เขายังดูมีความสุขในการเล่นฟุตบอล ดังนั้นผมรู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ ที่ไม่ได้ถูกเรียกใช้งานเลย ส่วนโซกราติสในวัย 32 ปี ก็เกือบที่จะย้ายไปเล่นกับนาโปลีช่วงซัมเมอร์นี้ แต่การที่คาลิดูคูลิบาลีไม่ได้ย้ายทีมทำให้ดีลไม่เกิดขึ้น และเขาเหลือสัญญากับทีมอีกแค่ปีเดียว รับค่าเหนื่อยราว 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเขาได้ลงเล่นไปแค่ 3 นาที นับตั้งแต่กลับมารีสตาร์ท รายชื่อ 25 นักเตะของอาร์เซนอลประกอบด้วย อาร์เซนอลมีการส่งรายชื่อไปทั้งหมด 22 คน ประกอบด้วยนักเตะ non-home goal เต็มโควต้า 17 คน ส่วนผู้เล่น home goal ส่งไม่ครบโควต้า โดยส่งเพียงแค่ 5 รายชื่อเท่านั้น ผู้รักษาประตู แบรนเลโน อเล็กซ์ รูนาสัน แมตต์มาซี่ กองหลัง กาเบรียล มาเกาเยส เคเรนเทียนี่ เซดดิก ซัวอาเรส เอ็กตอร์ เบยริน คาลัม ชัมเบอร์ ร็อบโฮดิ้ง ดาวิด ลุย ปาโบมารี ชกุดาน มุสตาฟี เซอัต โคลาซินัส กองกลาง ดานี่ เซบิยอส โทมัส ปาเต กานิชาก้า โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ เอ็ดลี่ เมเลนาย กองหน้า ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง วิลเลียน อเล็กซอง ลากาเซต นิโคลัส เปเป้ ขณะที่นักเตะโควต้าอายุไม่เกิน 21 ปี ที่มีชื่อของนักเตะในทีมชุดใหญ่ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มาติเนลลี่ บูคาโย ซาก้า ริดเนลสัน เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย โจวิลล็อก และเอมิล สมิธโร นอกจากนี้ ลุยจิ กาสปา ลูกชายของเอดู ผอ.เทคนิคของสโมสร ก็มีชื่ออยู่ในโควต้า U21 ด้วย คาราเร้าหงซิลอูปาเมกาโนตลาดหน้าหนาว เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังหงแดง แนะต้นสังกัดเก่า ลากตัวดาโยอูปาเมกาโน กองหลังแอร์เบไลซิก มาร่วมทีมให้ได้ ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ หลังเฟอร์จิล ฟานไดบาดเจ็บหนักพักยาว อูปาเมกาโนเป็นนักเตะที่สร้างชื่อกับไลซิกตลอด 2 ซีซั่นหลังสุด จนได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่เคยมีข่าวกับทั้งอาร์เซนอลและแมนยู ทว่าก็ยังคงปักหลักเล่นในบุนเดสลีกาต่อไปในซีซั่นนี้ หงแดงยืนยันแล้วว่าฟานไดค์ต้องเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า หลังโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารเอเวอร์ตันเข้าปะทะอย่างหนักในเกมเมอร์ซี่ไซด์ที่เสมอกันไป 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยแม้สโมสรไม่ได้ระบุว่าต้องพักนานแค่ไหน แต่ก็คาดกันว่าน่าจะมียาวจนจบซีซั่น คาราเกอร์ฝากเตือนทีมเก่าด้วยความห่วงใย ว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์หน้าของหงแดง คือผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก มีการพูดถึงชื่ออูปาเมกาโน่ของไลซิก เขาอาจจะยังไม่ใช่ระดับฟานได แต่ก็เป็นคนที่หงแดงต้องการในซัมเมอร์หน้า แต่ผมอยากให้รีบดึงเข้ามาเลย เพิ่มเงินเข้าไปอีก และดึงเขามาวันที่ 1 มกราคมนี้ นั่นหมายความว่าหงแดงต้องเล่นโดยไม่มีฟานไดอีก 11 นัดนับจากนี้ พวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเสริมทัพ แลมพาร์ดแจงหลังใส่ชื่อเช็คลุยพรีเมียร์ลีก แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเชลซี แจงเรื่องการใส่ชื่อของปีเตอร์เช็ค อดีตผู้รักษาประตูคนดัง เป็นหนึ่งในสมาชิก 25 คน ลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ อดีตมือกาวัย 38 ปี เพิ่งแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2019 หลังใช้เวลา 4 ปีกับอาร์เซนอล ก่อนที่จะกลับสู่รั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสร อย่างไรก็ตามจากการประกาศชื่อของนักเตะที่จะทำศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ มีชื่อของปีเตอร์เช็ครวมอยู่ด้วย ซึ่งทางแลมพาร์ดก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วย ใช่ ปีเตอร์ซ้อมร่วมกับผู้รักษาประตูของทีมมาสักพักแล้ว แลมพาร์ดกล่าว เขาใช้เวลาหลายวันกับทุกคน ซึ่งมันล้ำค่ามากจากประสบการณ์ของเขา ช่วยพวกเราในการซ้อม ช่วยผมให้ได้รู้ถึงการส่งต่อคุณภาพและประสบการณ์ของผู้รักษาประตู เรามีพื้นที่ว่างในทีม เรารู้ว่าปีนี้มันแตกต่างเพราะเชื้อระบาด และนั่นจะมีการเลือกนักเตะและกักตัวตลอดทั้งปี ดังนั้นมันจึงง่ายมาก ปีเตอร์ยังคงทำงานประจำของเขา แต่เขาก็พร้อมถ้าเราต้องการ เมื่อถูกถามว่าปีเตอร์เช็คจะมีโอกาสในการลงสนามมากน้อยแค่ไหน แลมพาร์ดตอบว่าในแง่ของจุดที่ปีเตอร์อยู่นั้น ใช่ เขาฟิตมากๆ เขายังพร้อมลงสนาม ปีเตอร์เช็คเลิกเล่นในแบบที่ยังสามารถเล่นต่อไปได้ เขารับหน้าที่ที่เชลซี ซึ่งเขาทำได้อย่างดีเยี่ยม และช่วยเหลือผมได้ดีมาก และเราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด